ออกจากใบตองเนาะ
ออกจากใบตองกล้วย
ออกจากใบตองกล้วย
อ้าว
ไม่
ได้สองตัว
ได้สองตัว
แม่นอยู่บ่
แม่นเปิดเปิดพิษตรงนึง
เปิดผิด
เข้าสามตัวเลย
บ่ออก
บ่ออก
อืม
ถ้าออก
ตัวนี่ไงสองตัว
อ่าเพิ่นให้สองตัว
ให้สองตัวเนาะ
อ่าเลขหยังเนาะน่ะ
อะ
เลข
มีเลข
ไหม
หกครับ
หก
เลขหก
เลขหกฮะ
เออ
หก
เออ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วโอ้
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่น
สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่ช่องร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมื้อนี้แอดมาที่
ข้อมูลไม่พอ
ข้อมูลไม่พอ
บ้านพะวอหน่อย เพื่อเพราะว่าสิมีท่านอาจารย์ล้ำแก้บนหกสองงวดที่แล้วหกสองเต็มๆเขาตรงๆ เพิ่นเลยสิมีการบวงสรวงแก้บนบวงสรวงเพื่อขอต่อในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว เอฟ ซี เข้ามาแล้ว ขอคนละไลค์คนละแชร์เนาะมาหอดมาถึง
งวดนี้
ศาลเจ้าที่หรือศาลตายายแห่งบ้านพระวอแห่งบ้านของอาจารย์ล้ำแล้วก็
ที่เป็นตัวแทนในการเปิดพระอบ
เขา ไปในพิธีและก็ชมบรรยากาศพร้อมกับบรรยายด้วยภาพไปเรื่อยๆกันเนาะ
สุรินทร์ทีวี
ซื้อหกสองหลายใบอยู่แต่
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ถามแต่ก็ถือว่าวันนี้มาทำพิธีแก้บน
แก้บนและบวงสรวงขอต่อ
ขอต่องวดเลย มีฝันอะไรไหมนะคะ
อาจารย์ทำพิธีแล้วอาจารย์
ทำพิธีก่อนนะคะ
เยอะนะตอนนี้อาจารย์เริ่มพิธีแล้วเนาะ
โอ้เลขที่อยู่ในใบตอง
เลขที่อยู่ในใบตองกล้วย
เขียนเลขอยู่ในใบตองแล้วนะคะ เอฟ ซี
มันสิออกมาได้จังได
เลขอยู่ในใบตองนะคะที่มันม้วนม้วนไว้ด้วยค่ะ
มันม้วนไว้ครับ
ม้วนในใบตองกล้วย
ม้วนในใบตองกล้วยนะคะเนาะ
ตัวเลขเพิ่นเขียนไว้ให้ไม่ต้องกล้วยแล้วเพิ่นทำพิธีเพื่อเลขตัวใดจะออกมาเนาะ
โอ้จะกล้วยกล้วยหมดนะ
ไปมาแล้วแชร์แชร์รวยรวย
มานี่มานี่
เป็นความที่เหลือเชื่อเนาะ ขนาดอยู่ในผาก็ยังว่า อัศจรรย์แล้ว
อืม เลขในใบตองกล้วย
เลขจะอยู่ในใบตองกล้วย สาธุสาธุนะครับ เอฟ ซี มาแล้วคุณสาธุก่อน ก็กินของรวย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 
เลขอยู่ในใบตองกล้วยนะคะ เอฟ ซี
ซีอาจจะติดต่อผมไม่ได้นะครับเพราะว่า
จะได้เห็น
ตอนอยู่
อาจารย์อาจารย์ล้ำ
จะออกมาแบบไหน
เทียนไม่ดับนะคะเทียนไม่ดับ
เทียนไม่ดับแปลกมากเลยเนาะ
งวดที่แล้วหกสองตรงๆนะครับเดี๋ยวงวดนี้เรามาลุ้นกันต่อว่าจะได้เลขอะไร เนาะเมื่องวดที่แล้วได้สามตัวสามตัวก็คือเลข
หก
หก หก สอง ครับผมสาธุ
สาธุสาธุ
คนจะเปิดอ๋อให้เปิดให้เปิดตรงไหนครับ
เปิดบ่นี่ครับ
เปิดตรงนี้เพราะว่าฝนตกนะครับคุณผู้ชม
ทำพิธีเสร็จแล้วด้วย
ฝนตกเราก็จะไปเปิดอยู่ในร่มนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเข้าเต็มๆตรงๆนะครับแต่งวดนี้จะได้เลขอะไร
เปิดใบตองนะเปิดใบตองตัวเลข
เปิดแล้วครับผม
ดูตัวเลขนะดูตัวเลข
เปิด
ตัวเลขกัน
พบนางมโนหล่อน
เจ้าก็ต้องเปิด
อ่ะให้ใครเปิดนะครับใครเปิดเป็นเปิดนะครับผม
อ่ะตอนนั้นออกบ่ ออกแล้วตัวหนึ่ง
ได้แล้วตัวหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวจะเรียงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ อ่าอธิบายน้ำกลเนาะนะครับฟังนี่บ่ออกครับ อืม
ตัวนี้บ่ออก
บ่ออก
หมดแล้วก็
ออกมาตัวหนึ่งแล้ว
ออกแล้วได้ตัวหนึ่งอ่าเบิ่งเบิ่งของอาจารย์
ลุ้น
เขา
ลุ้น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 
ไม่ ไม่ออก มันจะออกจากแบบนี้บอก
อันไหนจะออกจากใบตองกล้วยตัวนั้นถือว่า
อืม
ได้โชค
ใช่ใช่
เปิดออกมาแล้วเห็นแบบนี้คือมีโชคนะคะ
อ้าวทำไม
ไม่มี
ไม่
อ้าวได้แล้วสองตัว
สองตัว
อ้าวได้แล้วสองตัวเอารุ่นรุ่นต่อรุ่นต่อ ตัวตัวนู้นหนึ่งอันนี้สอง
ตัวไหนออกก็ถือว่าจะมีโชคเนาะ
เราเอาเลขตัวที่มันออกมา
ออกจากใบตองเนาะ
อืม
ออกจากใบตองกล้วย
ออกจากใบตองกล้วย
อ้าว
ไม่
ได้สองตัว
ได้สองตัว
แม่นอยู่บ่
แม่นเปิดเปิดผิดตรงนั้น
เปิดผิด
เข้าสามตัวเลย
บ่ออก
บ่ออก อืม
ถ้าออก
ตัวนี่ไงสองตัว
อ้าวเพิ่นให้สองตัว
ให้สองตัวเนาะ
อ้าวเลขหยังเนาะน่ะ
อ่ะ
เลข
มีเลข
ไหม
หกครับ
หก
เลขหก
เลขหกฮะ
เออ
หก
เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วโอ้
พอแล้ว
อีหยังละบาดนี่
เอ้า
อีหยังเหรอ
หกหยัง
ไปเบิ่งเบิ่งพอแล้ว
เบิ่งแล้วพอแล้ว
หกหยังน่ะ
สี่หกครับ
สี่หก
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 สี่
พอแล้วเพิ่นว่าโอ้ถึงใจครับ
หกสี่
เอาอีกเอาที่ข่อยพอแล้วเอา
ข่อยพอแล้วว่าซั่น
พอเลยไปเลย
ไปหาไปหาจับไว้เลยไปหาจับหาจ้องไว้เลย
เพิ่นละวันเขาเรียกเพิ่นละวันเขาเรียกเพิ่น
เขาเลยเพิ่นที่สั่น
เอาเลยเพิ่น
ขออนุญาตนะอาจารย์
พอแล้ว
อันนี้ออกแม่นบ่นี่ตัวตัวที่นี่
ม้วน
ตัวใดบ่ออกสิอยู่ข้างในครับ
มันมันจะออกจากอืม
อ๋อตัวไหนที่ไม่ให้ก็จะอยู่ข้าง
ท่านท่านท่านผู้ชมเนาะนะครับ
อ๋อจะอยู่
ครับ
ใบตองนี่ก็จะพับสองพับ
ใช่
อันนี้
มันจะเด้งออกมาเองมัน
เอ่ออันนี้คือใบตองที่พับเลขมันที่อยู่ด้านในนะครับอืมเลขเลขจะอยู่ด้านในอย่างนี้เนาะ
ม้วนกลับมาก็จะเห็นเลย
นะครับ
ใช่เห็นเลยใช่
อ๋อ
ถ้าอยู่ข้างในแบบนี้คือว่าเขาไม่ให้
เขาบ่ให้
เลข
บ่ให้ครับ
ใบตองนี่เพิ่นสิพับเนาะครับท่านผู้ชม
อืม
ให้สองตัวเนาะ
พับเอาเอาตัวเลขไว้อย่างนี้
อืม
อืมเอาตัวเลขไว้อย่างนี้แล้วก็พับผ้ามาปุ๊บแล้วก็ม้วนมา
เอาเขียนตัวใหญ่ๆเนี่ยขอแบบปากกาแบบ
ม้วนมาจังสี่นะครับ
ไม่จิกใหญ่เลย
ม้วนม้วนมาจัง
เพิ่นให้สองตัวเอาแบบใหญ่ๆเลยเขียนใหญ่ๆเลยคือว่า
ถ้า
สี่
ถ้ามันออกถ้าเปิดอย่างนี้คือมันไม่ออก
หก สี่ที่แรกหก
เมื่อกี้มันออกมาสองตัว
สี่สี่หก
คือตัวเลข
สี่สี่หกกับหัวเป็นเก้าหกได้ไหม
เก้า
โอ้ยเก้าสี่
เก้า
เออตัวเลขมันถ้ามันมันออกมาอยู่อย่างนี้นี่
พี่เพชรจับ
มันออกมาได้ยังไงครับท่านผู้ชม
เก้านะ
อืม
อย่าเข้าใจนะ
มันออกมาได้ยังไงเนาะนะครับ งงไหม
งง
งงงงมาก
มันออกมาได้ยังไงเนาะ
แต่นออกอยู่แค่สองตัว
มันออกอยู่แค่สองตัว
อืม
ผมมีการเป็นเก้า
ไม่ปากกาเรามีไหม
อยู่ข้างในเบิดเลยครับ
อ่ะขอปากกาเมจิกเขียน
อันนั้นได้บอกก็อยู่ในเหมือนเนาะมัน
งวดนี้งวดที่แล้วนี่คือหกสอง
มามามา
มาตรง
ไอ้บัตรที่เขียนบัตรที่อะไรมึงงาม
ๆ งวดนี้ก็คือได้สี่หก
หกสี่
หกสี่สี่หก
หกเป็นเก้าได้เนาะหก
อ่า
อย่าลืมหกกับหัวเนาะอืม
หกกับเก้าได้
เดี๋ยว
เป็นความอัศจรรย์นะ
เป็นความอัศจรรย์
เพิ่งมาเห็น
พับข้างในแต่ว่าออกมาข้างนอกได้ตัวเลขที่เขา
มัน มันจะกระเด้งออกมาข้างนอก
ทำพิธี
แบบนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขที่อยู่อย่างนี้คือเขาจะทำอย่างนี้เนาะ
ครับ
อันนี้เขาสิเฮ็ดจังซี่เด้อค่ะ
แล้วก็สิพับ
เหมือนวันนี้เขาก็สิม่วนเนาะค่ะเนาะ
อืม
เขาก็สิม่วนม่วน
ม่วนจังสั้นเออม่วนม่วนม่วน
ฝาพับไว้ทำพิธี
แล้วก็จะไปทำพิธีเนาะค่ะ
ครับ
อ่า แล้วก็ถ้าเปิดออกมามันตัวเลขมันออกมาอยู่ข้างนอกตรงนี้คือว่า
คือว่าเลขจะออก
อ่าที่อยู่ข้างในตรงเนี้ย มันออกมาอยู่ข้างนอก
อ่ามันจะเด้งออกมาอยู่ข้างนอก
มันจะเด้งออกมาอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะคะ
เออ
อันนี้คือคือว่าเขาให้นะคะ คือว่าเขาให้แต่ถ้าเปิดออกมาแล้วยังอยู่ข้างในอยู่ตรงนี้คือเขาไม่
อืม
ปากกาแดงมีไหมเห็นปากกาแดงอยู่เมื่อกี้ซ้ำให้หน่อย
เขาไม่ให้ เมื่อกี้นี่อยู่ข้างนอกแบบนี้คือสองอ่า
แดงก็ยังไง
คือสองตัวเลขนะคะ คือเขาจะทำทั้งหมดสิบเลขนะคะเนาะหนึ่งถึง
ไอ้พญที่เขียนงาม
เก้านะคะหนึ่งถึงเก้า
เขียนให้เยอะนั่นเนี่ยสำนักเอาแล้ว
เก้า
มาปากกาแดงมาสิซ้ำให้
อืม
ไปแล้วซ้ำให้
ก็คือว่าได้แค่สองตัวนะคะเนาะ
มันออกแค่สองตัวนะออกมาแค่สองตัวเลย
คือเขาจะเอาไป
มาให้ผมซ้ำนะ
ออกสองตัวเอาแค่สองตัวเลยครับ
อืม
มันออกแค่สองตัวเนาะครับ
อาจารย์ทำ
เอาแคปหน้าจอนะครับ
หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหก
แคปแคปไว้เนาะ
ตรงๆเลยครับ
สองตัวเนาะ
งวดนี้ว่า
วันนี้มั่นใจบ่ครับ
เม็ดเดียวหางเดียว
เม็ดเดียวเลย
มั่นใจ
ก็คือกันไว้นะครับท่านผู้ชมเขียนกันไว้ก็คือหกสี่
อ๋อ เนี่ย หกตามจริง
อืมระวังมันกลับหัวกลับหาง
เพราะว่ามันอยู่ข้างในนะมันออกมาข้างนอก
อืม
มันออกได้ยังไงครับอาจารย์
เอาไปตองกล้วยครับ
อ๋อสูเทือได้ใส่ผ้าแม่นบ่
เทื่อใส่ผ่ามันออกง่าย
อ๋อ
บาดนี้ใบตองกล้วยมันออกยาก
เออ
ครับ
อืม
มันจะออกมา
ไม่ต้องกดออกยากวันนี้ได้ได้สองตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่ะพิมพ์หกสี่หกสี่ตามด้วย
หกสี่
สาธุสาธุนะครับ พิมพ์หกสี่ด้วย
หกสี่
หน้าจอไว้เลย
อ่ะอาจารย์เฮ็ดให้ผมเบิ่งใหม่ได้บ่
หัวได้นะคะ
เสกให้มันออก
เก้า
หกสี่หกสี่หกสี่นะครับ
เนาะ
เอออืม
มั่นใจไหมอาจารย์
ครับมั่นใจครับคันออกจากใบตองกล้วยมากผมมั่นใจเลย
อ๋อ
แต่ก่อนเป็น
นั่นเป็นผ่าครับ มันเป็นผ่ามันออกง่าย
แต่ก่อนทำจากผ้าเนาะเอาผ้าขาว
เอาเอา ใส่ ผ้าขาว
ใส่ผ่าขาวมันออกง่าย
แต่ก่อน
ใบตอง
หกสี่
นะคะงวดนี้คือเอาใบตองกล้วย
อัศจรรย์อยู่นะนะครับท่านผู้ชมอืม
สี่
แบบว่าผมเอาแบบกล้วยๆเลยนะ
เอาแบบ
เอาแบบกล้วยๆเลยงวดนี้
เรื่องกล้วยกล้วย
อืม
เรื่องกล้วยๆเอาแบบกล้วย
อืม
ตรงๆเลยล่ะครับ
ๆอ่ะสาธุครับหกสี่สี่หกครับ พิมพ์ด้วยสาธุนะครับ
ครับ
หกสี่เก้า
หก
หกสี่เก้าสี่ตามจริงได้หกสี่ครับ แต่ว่ากะ
ครับผมฝันผมว่าได้เขียนลง
ฮะ
อันเลข
มีฝันอีกบ่
ฝัน
เอาเว้าความฝันสู่ฟังหน่อยครับ
เออเว้าเว้านะครับผม
ฝันว่าผู้หญิงสองคนละร้อยมา
อืม
งวดก่อนน่ะร้อยมามายิ้มใส่ซื้อได้
ค่ะ
อ๋อ
อืม
บาดนี้มายิ้มใส่เพิ่นก็เลย ผมก็เลยว่า มันเป็นสองหกหกสอง
ค่ะ
อืม
บาดงวดนี้ผมกวาดไปเลย
มาจากคนงวดนี้ครับ
มาสามคนผมจะให้เลขสามตัวก่อน
อ๋อเลขสามตัวนะคะ
บนหนึ่งคือให้สองโต้มาที่นี่จะให้สามโต้เนาะ
เอานี่ความฝันผมนะครับ
เลขความฝันครับ
ความฝันเอาปากกาตั้งมึงก็ได้ครับนะ
งวดเมื่อกี้ก็ถือจากความฝันเนาะค่ะสี่หกสอง
ครับ เลขความฝันตาน้องนโมนะครับ
เป็นความฝันตาน้องนโมอาจารย์ล้
อ่ะบ่ได้จะพาออกเด้อครับท่านผู้ชม
ดูเลขฝันก่อน
อ่าเบิ่งเลขฝันก่อน
อ่าเลขความฝันครับเลขความฝันนะครับอ่ะเขียนให้สดๆเลยครับ
สี่
สี่
เก้า
เก้าสาม
เก้าสาม
สี่เก้าสาม
เลขความฝัน
เลขความฝัน
สี่เก้าสาม
เลขหกเป็นเลขเก้า
อ๋อ
สี่เก้าสามก็ตัวเดียวกันนี่
สี่
สี่เก้าสี่หกอันเดียวกันอีกมันต่างกันตัวสามเนาะ
ปลายฝนต้นหนาวสวัสดีครับ
เลข
สี่เก้าสามฮะ
ผมกวาดไปเลย
งวดที่แล้วแค่มายิ้มให้ซื่อ
เออยิ้ม
มาสองคนมายิ้ม
ๆมา มางวดพอมางวดนี้ติดแล้ว
เอาไว้ผมกวาดไปเลย
ได้กอดพร้อม
ครับกวาดไป
บ่ธรรมดาเลยเจ้า
กอดนี่ได้กอดนี่ไม่เก้าก็หกแล้วนะ
ก็เลขเก้าเลขหกตัวเดียวกันนั่นแหละ
ผู้หญิงนี่
แต่ว่าผมว่าเก้าครับ
ผู้หญิงนี่สามคนเลยบ่ค่ะ
เพราะว่ากวาดเลยกวาด
ธรรมดาเลย
ทั้งสามครับผมกวาดไปเลยเนี่ยจริงๆเลย
อันนี้
กอดจริงๆเลย
อันนี้ก็ฝันผู้หญิงมาทั้งสามบ่
ครับ
ถือว่าได้แล้ว
มื้อนั้น
ถือว่าสิมีโศกถือว่าสิมีโศกเนาะ
ร้อยลงมาสองคนจังซี่มายิ้มที่ผมมันหมด
ค่ะ
ก็ว่าสองคนมาในงวดนี้ผมกวาดไปได้จริง
อืม
เพราะว่าเนี่ยจริง
อืม
เนี่ยนิ่ง
ตัวเดียวกันเลยนะคะ เลขฝันกับ
เลขฝันกับเลข
เสียงเมื่อกี้เนาะ
กับเลขเสียง
สี่เก้าสาม
อืมเลข
กับเลขเสียง
อาจารย์แสงไปใส่ละเมื่อละบ่
งวดที่แล้วออกอะไรเก้าสี่หรือเปล่า
งวดก่อนนู่น
หกสองกับ
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ครับท่านผู้ชมเนาะ
เลข ความฝันคุณตาน้องนโม
จังตามเด้อนะครับ มักจังซื้อนะครับท่านผู้ชมบ่มักผ่านเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับ อืม
อ่ะอาจารย์ถือ ถือใบนี่เบิ่งมันมีเลขความฝันเนี่ย
คุณตาน้องนโม
ให้ให้เขาเบิ่งในเนาะเนาะ เอฟ ซี เลขอาจารย์ล้ำหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขขอเลขเสียงทายเนาะหกสี่กับหกก็เป็นเก้าเนาะเป็นเก้าสี่เลขฝันอาจารย์ฝันว่าได้กอดผู้หญิงสามคนเนาะสี่เก้าสามเลขฝัน
ตามด่วน
ให้
สี่เก้าสาม
อืมให้ เอฟ ซี นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยกันในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้
ยันแต่อันบ่ครับ
ลอยซับน้ำโศกช่องลอยซับน้ำโศกขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะ
ครับ
สวัสดีครับ
เป็นพิธีนะครับแก้บนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็